ละครกระทิงเรตติ้งพุ่งมากคว้าอันดับหนึ่งโคตรปัง ความสดใสของสี่พระนางดาวรุ่งช่อง3กระทิงขุนณรงค์ อุ้มอิสยา ไอซ์พานุวัฒน์และนำฟ้าธัญพัฒน์ยังพาเรตติ้งละครอีสานสุดน่ารัก อย่างอ้ายข่อยฮักเจ้า ครองใจผู้ชมละครเย็นช่อง3อย่างต่อเนื่อง โดย EP ล่าสุด ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา อ้ายข่อยฮักเจ้า ก็เรตติ้งพุ่งกระฉูด ทุบสถิติของตัวเองได้สำเร็จ แถมยังเป็นรายการทีวีที่เรตติ้งสูงที่สุดของช่อง 3 ประจำวันซะด้วย ทำเรตติ้งไปที่ 4.2 ยอดดูสดสูงกว่า 1.9 แสนคน ดูย้อนหลังทะลุ 13.9 ล้านวิว เรียกว่าปังปุริเย่จนช่อง 3 ยิ้มไม่หุบกันทั้งตึกไปเลยสิจ๊ะ